بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาว ของเราทุกคนนะครับ พอถามพี่น้องอาจจะเกิดความสงสัยนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะรายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับชื่อก็ออกดูแปลกๆนิดนึงนะครับเรื่องเล่าสีขาวเป็นยังไงกันเรื่องเล่าสีขาวมันเกิดอะไรขึ้นมันมีข้อคิดข้อสำคัญข้อเตือนใจอะไรให้แก่พวกเราบ้าง จริงๆแล้วนะฮะชื่อรายการของพวกเรานะครับที่เราตั้งขึ้นมาว่าเรื่องเล่าสีขาวเนี่ยจุดประสงค์ของเราก็คืออยากจะนำเสนอเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เพิ่มพูนอีหม่านให้แก่พวกเราเพิ่มพูนความรักที่เรานั้นจะมีต่อศาสนาของพวกเราขึ้นตัดเรื่องราวที่มันเขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้จิตใจของเรานั้นมืดบอดหรือว่าทำให้หัวใจของเรานั้นตายด้านไปตรงนี้นะฮะพี่น้องเราจึงสรรหาเรื่องราวที่ว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่เราจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวตั้งแต่ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่การสร้างมนุษย์สร้างมาลาอิกะฮ์หรือว่าสร้างยินชัยฏอนหรือแม้กระทั่งอิบลิสทั้งหมดหรือว่าก่อนหน้านั้นนะครับจะเป็นการสร้างสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงสร้างมาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับพี่น้องมันสามารถที่จะเพิ่มพูนอีหม่านของเราได้มันมีอิบเราะห์มันมีข้อเตือนใจต่างๆมากมายนะฮะที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะคิดนำมาวิเคราะห์พิจารณาเพื่อเพิ่มพูนอีหม่านของเราได้ นอกจากนั้นนะฮะพี่น้องในรายการของเราเนี่ยเราก็จะมีเกร็ดประวัติศาสตร์ที่สำคัญสำคัญนำมาเล่าให้กับพี่น้องด้วยอาจจะเป็นเรื่องของชีวประวัติ ของบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่ดีที่สุดดังหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าให้เราฟังว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเลือกบรรดาซอฮาบะห์มาจากหัวใจที่ดีที่สุดอัลลอฮ์ทรงมองไปยังหัวใจครับพี่น้อง หัวใจไหนเป็นหัวใจที่ดีที่สุดนั่นก็เป็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วอัลลอฮ์ทรงมองไปอีกครับ หัวใจไหนเป็นหัวใจที่ขาวสะอาดกลุ่มชนไหนที่มีหัวใจที่ดีเยี่ยมที่สุดขาวสะอาดที่สุดอัลลอฮ์ก็ทรงเลือกหัวใจนั้นเป็นหัวใจของบรรดาซอฮาบะห์ด้วยเหตุนี้ครับพี่น้องเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบรรดาซอฮาบะห์ที่มีหัวใจที่ขาวสะอาดมันจะเพิ่มพูนอีหม่านให้แก่เราหัวใจของเรานั้นอาจจะมีหลากสีด้วยกันแต่เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเรานี้เมื่อได้ฟังเมื่อได้รับเรียนหรือว่าได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะพี่น้องมันจะได้เพิ่มพูนความใสสะอาดความบริสุทธิ์ของหัวใจของพวกเราทุกคนให้มากขึ้นมากขึ้นอินชาอัลลอฮ์ไม่มากก็น้อย ครับพี่น้องครับ จุดประสงค์ของรายการเรานะครับดังที่ได้เรียนกับพี่น้องไปแล้วว่าเป็นจุดประสงค์ที่ว่าเรานั้นต้องช่วยกันช่วยกันช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณาเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงชมเชยบรรดาผู้ที่ใคร่ครวญบรรดาผู้ที่ตริตรองบรรดาอุลุลอัลบาบบรรดาผู้ที่ใช้สติปัญญาในการใคร่ครวญทำไมเหรอครับพี่น้อง เพราะว่าผู้ที่จะใคร่ครวญในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสิ่งถูกสร้างในเรื่องของชั้นฟ้าในเรื่องของเอกภพในเรื่องของจักรวาลนั่นน่ะเมื่อเขาศึกษาไปแล้วน่ะสิ่งที่เขาจะได้รับทันทีเลยก็คือหัวใจที่เขานั้นจะเกิดความผ่องแผ้วหัวใจที่ขาวสะอาดที่จะกลับมาสู่อะไรครับสู่อามันสู่การปฏิบัติของเขาที่ขาวสะอาดตามไปด้วยแล้วอินชาอัลลอฮ์ชีวิตของเขาที่อยู่ในโลกดุนยานี้มันก็จะขาวสะอาดไปด้วยและเมื่อเขากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งหนึ่งที่เขาจะได้อินชาอัลลอฮ์เช่นเดียวกันก็คือความขาวสะอาดของดวงวิญญาณและก็จิตใจของพวกเขาพี่น้องครับ ในวันนี้เรามาพูดคุยกับพี่น้องถึงเรื่องที่มีความสำคัญมากๆนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษา โดยปกติแล้วนะครับพี่น้องไม่ว่าเรานั้นจะศึกษาวิชาอะไรก็ตามจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์จะเป็นวิชาสังคมจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์หรือว่าจะเป็นวิชาดาราศาสตร์หรือวิชาอื่นๆก็ตามเนี่ย มุสลิมเราในการศึกษานั้นจะต่างจากบรรดาผู้ปฏิเสธทั้งหลาย เมื่อเราศึกษานะฮะไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์เราวิจัยเราวิเคราะห์เราค้นคว้าทุกอย่างในการค้นคว้าในการวิจัยของเรานั้นจะกลับไปสู่อะไรฮะกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปสู่การยอมรับต่อการมีการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิเสธต่อการชีริกต่อพระองค์นั่นคือมุสลิมครับแต่ในทางกลับกัน บรรดามุชริกหรือผู้ปฏิเสธนั้นการศึกษาของพวกเขานั้นยิ่งศึกษามากขึ้นเท่าไหร่นั้นเขาก็ยิ่งห่างไกลจากสัจธรรมหรือว่าการยอมรับการมีพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้พี่น้องลองพิจารณาดูนะฮะ ปัจจุบันเนี่ย เรื่องของวิทยาศาสตร์หลักๆหรือว่าใหญ่ๆที่เขาศึกษากันเนี่ยเขาจะศึกษากันในเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องของใหญ่ๆ ก็คือเรื่องของเอกภพอะฮะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับพวกเขาที่เขาศึกษากันและอีกทางด้านหนึ่งในทางกลับกันเลยเขาจะศึกษาในสิ่งที่เรียกว่าเล็กที่สุดเล็กลงไปเล็กลงไปเล็กลงไปขนาดเล็กของอะตอมยังเล็กลงไปอีกเรื่องของอนุภาคต่างๆพี่น้องครับการศึกษาของเขาในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะศึกษาในเรื่องของสิ่งที่ใหญ่หรือว่าศึกษาในเรื่องของเล็กๆลงไปเล็กลงไปน่ะจุดประสงค์เขาเหรอครับ เพื่อออกห่างจากการยอมรับการมีพระเจ้านั่นคือจุดประสงค์ของบรรดาผู้ปฏิเสธแต่มุสลิมเรา เวลาศึกษานะครับไม่ว่าศึกษาอะไรแล้วค้นพบสิ่งอะไรใหม่ๆปุ๊บลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ความรู้สึกยอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์อีหม่านของมุสลิมเรานั้นจะเพิ่มมากขึ้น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 จนกระทั่งว่าหัวใจของเขานั้นเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์พี่น้องครับ เราลองมาเปรียบเทียบกันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อว่าเรานั้นจะได้เห็นภาพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะฮ์กุรอานหนึ่งนะครับว่าอัลลอฮุคอลิกุอัลลอฮุคอลิกุกุลลิชัยอิวะฮุวะอะลากุลลิชัยวะกีล อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้สร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แล้วอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ดูแลในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยเช่นเดียวกันจากตรงนี้อายะตรงนี้นะฮะที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮุคอลิกุกุลชัย อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มุสลิมเราพอได้รับฟังอายะหรือว่าโองการนี้เนี่ย สิ่งแรกที่เราจะรู้สึกเลยก็คือว่าอัลลอฮ์นั้นสร้างทุกอย่าง คำว่าทุกอย่างเนี่ยหมายความว่าอะไรพี่น้อง ทุกอย่างหมายความว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถรับรู้ได้หรือสัมผัสได้หรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรับรู้ได้หรือไม่สามารถสัมผัสได้หากว่ามันมีอยู่จริงสิ่งเหล่านั้นก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าชัยอุนเป็นสิ่งของทั้งนั้นอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์นั้นคอลิกุกุลเลชัยอัลลอฮ์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อะไรก็ตามที่เรานั้นทรงเรานั้นเห็นหรือว่าเรารู้จักนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นทรงสร้างหมดอัลลอฮ์สร้างมันมาทั้งหมดเมื่อเราศึกษาในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีว่าสิ่งนี้อัลลอฮ์ก็สร้างสิ่งนั้นอัลลอฮ์ก็สร้างหนังสือเล่มนี้อัลลอฮ์ก็สร้างผู้พูดที่พูดอยู่ตรงนี้อัลลอฮ์ก็สร้างหรือว่า โทรทัศน์ที่พี่น้องกำลังรับชมอยู่ปัจจุบันนี้อัลลอฮ์ก็สร้างตรงนั้นแหละฮะเรายิ่งค้นพบอะไรมากขึ้นเราก็จะอ่านว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วลองมาดูนะฮะการค้นพบในศตวรรษใหม่ๆหรือว่าในปัจจุบันในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยพี่น้องคงจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินในเรื่องของนาโนเทคโนโลยีใช่ไหมฮะ นาโนเทคโนโลยีเนี่ยก็คือการที่มนุษย์เราเนี่ย พยายามที่จะศึกษา ลงลึกลงไปในสิ่งที่เล็กที่สุด เท่าที่จะเล็กได้ครับ เมื่อก่อนนั้นน่ะมนุษย์เรานะฮะแค่เส้นผมนั่นก็ถือว่าเล็กแล้ว เมื่อก่อนมนุษย์นั้นไม่ยอมรับครับว่ามีไวรัสไม่ยอมรับว่ามีเชื้อโรคตัวเล็กๆเพราะว่ามันเล็กเกินไป จนกว่าหรือว่ามากเกินกว่าที่จะยอมรับในความมีอยู่ของมันได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์เรานะฮะมี ความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้นเนี่ยเริ่มทำการวิเคราะห์วิจัยและก็ค้นพบว่า ของที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ของทั้งหมดหรอก มันมีของที่เรายังไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยกับตาเปล่าของเราเช่นเชื้อไวรัส พอเจอไวรัสปุ๊บวิทยาศาสตร์ก็เริ่มศึกษามากขึ้นครับในที่สุดตอนแรกเขาก็มีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องว่ามีอะตอม อะตอมนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดในเอกภพที่เขานั้นสามารถที่จะศึกษาที่จะหาได้แต่พี่น้องครับการคิดค้นในทฤษฎีของอะตอมในศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเขาทิเขาคิดค้นหรือว่าเขาพยายามตั้งทฤษฎีสมมติฐานอยู่บนการปฏิเสธพระเจ้าเพราะเขาไม่เชื่อว่าพระเจ้านั้นจะสร้างในสิ่งที่เล็กได้ขนาดนั้นแต่ท้ายที่สุดเมื่อเขาค้นพบอะตอม พี่น้องครับเขาก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดแล้ว แต่หาไม่เช่นนั้นไม่ พอผ่านมาไม่นานนะฮะจากอะตอมตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าอะตอมนั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดนะ อะตอมยังประกอบไปด้วยอนุภาคที่เล็กกว่านั้นอีกตอนแรกเขาก็พบอะไรฮะพี่น้องพบอิเล็กตรอนพบโปรตอนพบประจุต่างๆที่ว่าเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในอะไรครับในอะตอมทั้งหลายนะครับตอนแรกเขาก็จะพบอยู่ไม่กี่ตัวโฟตอนอิเล็กตรอนโปรตอนตรงนี้เขาก็คิดว่านั่นมันเล็กลงมาแล้วนะ แต่มุสลิมเราพอได้ยินสิ่งนี้ปั๊บนี่บอกว่าอะตอมเนี่ยเล็กแล้วนะ เทียบกับมนุษย์เรานะฮะอะตอมนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เล็กมากพอค้นพบปุ๊บมุสลิมเราบอกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์สร้างสิ่งที่เล็กขนาดนี้ขึ้นมาไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีใครที่จะมีความสามารถในการสร้างสิ่งนี้ได้แต่บรรดาผู้ปฏิเสธไม่ใช่เวลาเขาค้นพบเขาก็บอกนี่ไงนี่แหละคือวิทยาศาสตร์นี่แหละคือสิ่งที่จริงนี่แหละคือสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ซึ่งต่างจากการมีพระเจ้าซึ่งเขาถือว่าเขานั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ท้ายที่สุดเป็นไงครับพี่น้อง ค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะตอมเล็กลงมาเล็กลงมาอิเล็กตรอนโปรตอน ต่างๆต่างๆเหล่านี้พี่น้องมันไม่จบแค่นั้นครับเล็กลงมาเล็กลงมาเรื่อยๆแล้วก็ยังเจอของที่เล็กลงไปอีกท้ายที่สุดนักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีการอะไรครับยิงอนุภาคที่เขาเนี่ยสร้างไว้โดยเฉพาะเนี่ยนะฮะยิงออกมาใช้คลื่นนะครับยิงออกไปในอนุภาคที่เขาคิดไว้หรือว่าวางไว้ตั้งไว้เนี่ยเสร็จแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรที่กระจายออกมาจากอนุภาคนั้นแล้วก็ตรวจจับครับว่ามันจะมีอนุภาคอะไรที่เล็กลงไปอีกแน่นอนครับเขาก็เจอสิ่งใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งพี่น้องคงเคยได้ยินใช่ไหมฮะเรื่องของเซิร์น เรื่องของเซิร์นที่เป็นเรื่องการหาอะไรครับหาอนุภาคที่เล็กที่สุดเนื่องจากว่าของที่เล็กที่สุดนั้นเขาสามารถที่จะสร้างทฤษฎีหรือว่าสามารถจะวิจัยหรือว่าสามารถที่จะคิดนะครับตามความคิดของเขาเนี่ย รู้ได้ว่าเอกภพนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร เซิร์นที่พี่น้องเห็นนะฮะได้ยินเนี่ย บรรดามุชริกเนี่ยเขาตั้งชื่ออนุภาคตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเขาถือว่าเป็นอนุภาคตั้งต้นเนี่ยเขาใช้เรียกว่าฮิกส์หรือว่าภาษาไทยนะฮะที่เขาเรียกกันก็คืออนุภาคแห่งพระเจ้า ทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนั้นนะฮะเพราะเขาต้องการจะบอกว่าเอกภพทั้งหมดที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาจากอนุภาคตัวนี้แหละเป็นสารตั้งต้นเป็นตัวตั้งต้นที่ทำให้เกิดเอกภพหรือว่าจักรวาลทั้งหมดได้เพื่ออะไรเพื่อที่เขาจะบอกได้อย่างเต็มปากของเขาว่าไม่มีพระเจ้า การเชื่อในพระเจ้าเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกนะแต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ต่างหากแหละคือสิ่งที่เขาต้องเชื่ออนุภาคที่เขากำลังเจอนั่นแหละเป็นสิ่งพิสูจน์พิสูจน์หรือว่าวิเคราะห์ว่าพระเจ้านั้นไม่มีจริงพี่น้องครับ มุสลิมเราศึกษาในเรื่องของอนุภาคเพื่อค้นพบความยิ่งใหญ่ของเรามากขึ้นมากขึ้นเราจะกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราค้นพบอนุภาคเล็กลงไปไม่ว่าจะเป็นนิวตริโนนิวตริโนหรือว่าอนุภาคอื่นๆนะฮะเราก็จะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่และเราจะไม่มีการตั้งชื่ออนุภาคแปลกๆแบบนี้แหละฮะเช่นอนุภาคพระเจ้าหรือว่าอะไรพวกนี้เพราะว่าเราถือว่าอนุภาคทั้งหมดนั้นอัลลอฮ์นั้นคอลิกุกุลลิชัยอินอัลลอฮ์สร้างทุกอย่างครับ อัลลอฮ์สร้างทุกอย่างแสดงว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่เราไม่รู้หรอกไม่มีอะไรที่อัลลอฮ์นั้นทรงไม่รู้มีแต่เราเท่านั้นแหละฮะที่เราไม่รู้ท้ายที่สุดตอนนี้สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กำลังวิเคราะห์ก็คือเรื่องของอะไรครับอนุภาคฮิกส์ซึ่งยังหาไม่เจอฮะอนุภาคพระเจ้าหรือว่าอนุภาคตั้งต้นอะไรของเขาเนี่ยแต่ต่อให้เขาหาเจอจริงๆนะพี่น้องมุมมองของมุสลิมกับผู้ปฏิเสธเนี่ยก็ยังไปคนละทาง กาเฟรถ้าเขาเจอจริงนะฮะพี่น้องเขาก็ต้องประกาศลงข่าวหนังสือพิมพ์แล้วพี่น้อง ประกาศลงข่าวหนังสือพิมพ์เลยบอกว่านี่ไงเจอแล้วจักรวาลเนี่ยมันเกิดยังไงอนุภาคนี้มันมายังไงในที่สุดก็ค้นพบนำไปสู่การปฏิเสธของอัลลอฮ์ ปฏิเสธการเป็นพระเจ้าของพวกเขานั่นเองนั่นแหละฮะเป็นข้อแตกต่างกับมุสลิมกับกาเฟรถ้าหากว่ามีการค้นพบจริงมุสลิมก็จะกล่าวเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันเนี่ยวลีที่มุสลิมจะกล่าวอยู่เป็นประจำก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ การค้นพบไม่ว่าจะค้นพบอะไรก็ตามมุสลิมแล้วก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ว่าจะค้นพบอะไรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เล็กที่สุดเล็กลงไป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  เขาใช้เงินทุนเป็นพันพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้านเพื่อที่จะได้แสดงความยิ่งใหญ่ของตัวมนุษย์เองว่ามนุษย์นั้นยิ่งใหญ่เอกภพเกิดมาโดยที่ว่าไม่มีพระเจ้าแต่มุสลิมเราครับความจริงคือความจริงความจริงนั้นมันเป็นจริงเสมอนะฮะไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่ก็ตามมันไม่เปลี่ยนหรอกครับอัลลอฮ์ทรงมีจริงอัลลอฮ์ทรงเป็นพระเจ้าการศึกษาของพวกเราไม่ว่าจะศึกษามากขึ้นเท่าไหร่ก็ตามนะครับเราจะยอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะรู้สึกยินดีเราจะรู้สึกทึ่งในการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและตอนนั้นล่ะครับอีหม่านของเราที่เป็นอีหม่านสีขาวหัวใจสีขาวของพวกเรานั้นมันก็จะพองโตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละครับข้อแตกต่างระหว่างการศึกษาของมุสลิมกับบรรดาผู้ปฏิเสธ นั่นเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดนะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องพอเห็นภาพเรามาดูสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าวิทยาศาสตร์เขาจะมองไปสองด้าน ด้านที่เล็กที่สุดและสิ่งที่ใหญ่ขึ้นมานะครับเอามาเขาเรียกว่าเป็นการศึกษาเป็นคู่ขนานกัน สิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่ขึ้นมานะครับใหญ่ขึ้นมาในเรื่องของเอกภพแน่นอนครับ เอกภพนะฮะพี่น้องมีความกว้างใหญ่ไพศาลมหาศาลแค่ไหนนะพี่น้องลองดูนะฮะผมจะขอยกตัวอย่างเพื่อพี่น้องจะได้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยในการสร้างเอกภพหรือว่าชั้นฟ้าซึ่งเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องต่อไปนะมันเป็นอย่างไร เอกภพนะฮะ พี่น้องโลกของเราเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลอย่างที่เราเห็นเนี่ยเวลาเราจะเดินทางต่างทวีปไปขึ้นเครื่องบินไปนะใช้เวลาหลายชั่วโมง บางทีนะฮะจะไปอเมริกาจะไปยุโรปบางทีเป็นสิบชั่วโมงเป็นยี่สิบชั่วโมงอาจจะข้ามเป็นวันตรงนี้คือความใหญ่ของโลกเราแต่พี่น้องครับความใหญ่ของโลกเราเมื่อเปรียบเทียบกับจักรวาลน่ะเล็กเลยนะ เล็กมากๆผมลองเปรียบเทียบแบบง่ายๆให้พี่น้องเห็นแล้วกัน ความกว้างใหญ่ของเอกภพเนี่ย เขาจะใช้ความ กว้างใหญ่หรือว่าระยะทางเนี่ยเขาจะใช้เป็นแสงนะฮะการเดินทางของแสง เช่นนะฮะโลกเราเนี่ยมีความใหญ่มากแต่ว่าแสงเนี่ยหนึ่งวินาทีของแสงสามารถที่จะเดินทางรอบโลกได้ประมาณสามรอบ หนึ่งวินาทีแสงเนี่ยนะฮะเดินทางรอบโลกได้สามรอบ เสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาความเร็วของแสงเนี่ยเป็นตัววัดว่าระยะทางหรือว่าความใหญ่ของเอกภพเนี่ยมันมีความใหญ่หรือว่ามีระยะทางกว้างแค่ไหนพี่น้องลองดูนะ โลกเราใช้เวลาเดินทางมากแต่วินาทีหนึ่งสามารถแสงนะฮะวินาทีเดียวสามารถเดินทางรอบโลกได้สามรอบ ดวงอาทิตย์ที่เราเห็นดวงใหญ่ๆเนี่ย แสงใช้เวลาเดินทางถึงแปดนาทีนะฮะกว่าจะไปถึงดวงอาทิตย์ที่ว่าเราเห็นนะฮะเป็นดวงใหญ่ๆเนี่ยใช้เวลาแปดนาทีพี่น้องคิดดูนะสามวินาทีรอบโลกหนึ่งรอบแต่จะไปดวงอาทิตย์น่ะใช้เวลา แปดนาทีด้วยกันตรงนี้พี่น้องว่า มันใหญ่แล้วใช่ไหมฮะ จักรวาลเราใหญ่แล้วใช่ไหมฮะแต่ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พี่น้องเคยได้ยินคำว่า กาแล็กซี่ใช่ไหมฮะ กาแล็กซี่กาแล็กซี่ก็คืออะไรครับ คือเป็นดาราจักรหรือว่าเป็นส่วนประกอบหรือว่าเป็นที่ที่ประกอบไปด้วยกับดาวฤกษ์จำนวนมากมายมหาศาลดาวอะไรครับเช่นดาวดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยเรียกว่าดาวฤกษ์ดวงอาทิตย์นะฮะมีจำนวนเป็นจำนวนมากมายมหาศาลในกาแล็กซี่หนึ่งกาแล็กซี่กาแล็กซี่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือก ดวงอาทิตย์นะฮะหรือว่าดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดเนี่ยต้องใช้แสงเดินทางเป็นสามปีนะฮะกว่าจะไปถึง สามปีนะฮะ หนึ่งวินาทีเนี่ยแสงเดินทางรอบโลกได้สามรอบแต่จะเดินทางไปดวงอาทิตย์ใกล้ๆเนี่ยใช้เวลาสามปี นอกจากนั้นนะฮะที่เราเห็นบนท้องฟ้าเวลาเรามองไปบนท้องฟ้าครับในยามกลางคืนเราจะเห็นว่าอะไรฮะ ดาวแต่ละดวงมันระยิบระยับดวงเล็กๆดวงเล็กๆพี่น้องรู้ไหมว่าการเดินทางของมันระยะทางมันไกลนะ อย่างน้อยๆนะฮะที่นักวิทยาศาสตร์บอกไว้มันมีหลายแล้วครับตั้งแต่ร้อยปีแสงพันปีแสงถึงหมื่นปีแสง ตรงนี้เป็นอะไรครับส่วนประกอบของเอกภพหรือว่าของจักรวาลกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซึ่งกาแล็กซี่ทางทางช้างเผือกของเราเนี่ยนะฮะความกว้างของมันเนี่ย แสงเดินทางหนึ่งแสนปีแสงนะฮะ หนึ่งแสนปีแสงถึงจะเดินทางอะไรครับแนวกว้างของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอาศัยอยู่นะ นี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องแต่กาแล็กซี่ถามว่ามีกี่กาแล็กซี่ฮะกาแล็กซี่ที่ว่าความกว้างมาหนึ่งแสนปีแสงเนี่ยนะพี่น้อง กาแล็กซี่นะมีที่นักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณไว้นะฮะเขาบอกว่ามีประมาณแสนล้านกาแล็กซี่ แสนล้านกาแล็กซี่นะฮะพี่น้องพี่น้องได้ยินไม่ผิดหรอกกาแล็กซี่ของเราเนี่ยความกว้างแสงเดินทางแสนปีแสงแล้วนับภาษาอะไรกับกาแล็กซี่จำนวนมากมายมหาศาลที่มีเป็นแสนล้านปีแสงนะฮะแสงเนี่ยกลายเป็นเด็กเลยฮะในการเดินทางไม่สามารถที่เดินทางได้ในเอกภพหรือว่าในชั้นฟ้านี้ได้นั่นคืออะไรครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ครับ นักวิทยาศาสตร์เวลาวิเคราะห์ก็จะบอกว่าอ่าเอกภพมันใหญ่นะมันใหญ่นะมันยิ่งใหญ่นะแต่เขาพอค้นพบยิ่งค้นพบมากขึ้นค้นพบกาแล็กซี่มากขึ้นค้นพบความใหญ่ของกาแล็กซี่มากขึ้นเขาก็จะกลับมาสู่การปฏิเสธต่อพระเจ้า ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธต่อการมีอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้านั้นจะสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเอกภพนั้นจะเกิดมาด้วยกับการสร้างของพระเจ้าซึ่งต่างจากมุสลิมครับมุสลิมเราจะเรียนวิทยาศาสตร์อย่างที่ผมบอกไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดมาจนถึงสิ่งที่ใหญ่ที่สุดตรงนั้นแหละฮะทั้งหมดที่เราคิดทั้งหมดที่เราพูดได้ทันทีก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ การศึกษาของเราก็จะกลับไปสู่การมีอีหม่านของเราด้วยเหตุนี้นะฮะไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามมุสลิมเราก็ยังเหมือนเดิมครับอดีตการสมัยของบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายการที่ได้รับอิสลามหรือว่าการที่อิสลามมาถึงพวกเขานั้นก็จะเพิ่มพูนอีหม่านของเขาโดยที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องมีศาสตร์อะไรมาเพิ่มเติมให้แก่เขาเลยครับไม่จำเป็นต้องมีวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็นต้องมีดาราศาสตร์ไม่จำเป็นต้องมีวิชาอะไรนั่นคือการเพิ่มพูนที่เป็นอะไรครับเพิ่มพูนอีหม่านให้แก่พวกเขาแต่พอมาถึงสมัยของพวกเราการที่เราศึกษาวิทยาศาสตร์นั้นมันจะต้องยังประโยชน์แก่เราครับไม่ใช่ทำให้เรานั้นออกห่างจากหลักการศาสนามากขึ้นมากขึ้นตรงนี้นะครับพี่น้องอยากจะสรุปให้พี่น้องจากอายะฮ์กุรอานที่บอกว่าอัลลอฮุคอลิกุกุลิชัยอิวะฮุวะอะลากุลิชัยอินวะกีล อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราค้นพบไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรือในอนาคตนั้นก็จะกลับมาหาอายะห์นี้แหละครับเราค้นพบอนุภาคเราก็บอกว่าอัลลอฮุคอลิกุกุลิชัยอินอัลลอฮ์นั้นสร้างทุกอย่างอีหม่านเราก็จะเพิ่มครับเราค้นพบ จักรวาลที่ยิ่งใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้นเราก็จะบอกว่าอะไรครับอัลลอฮุคอลิกุกุลิชัยอัลลอฮ์นั้นทรงสร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ด้วยเหตุนี้การศึกษาของพวกเรานะครับวางอยู่บนพื้นฐานวางอยู่บนหลักการที่ว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะฮะอยากจะสรุปกับพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรายการของเราว่ารายการของเราเนี่ยนะฮะจะเน้นในเรื่องของเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่าสีขาว เรื่องเล่าที่ว่าเสริมอีหม่านซึ่งมันจะมีเค้าโครงเรื่องกว้างๆเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะนำเสนอกับพี่น้องนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างชั้นฟ้าและก็ เรื่องของการสร้างโลกของเราตามที่ปรากฏใน อายะห์อัลกุรอานและก็ที่ปรากฏในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องการเกิดของสิ่งต่างๆพี่น้องคงเคยได้ยินคำว่าอารัชใช่ไหมครับอาร์ชหรือว่าอารัชหรือว่าบัลลังก์นะครับเคยได้ยินคำว่ากุรซี หรือว่าที่บางคนจะแปลว่าเก้าอี้นะครับหรือว่าพี่น้องเคยเคยได้ยินคำว่ากอลัมปากกาที่อัลลอฮ์นั้นทรงใช้บันทึกกอดอกอดัดทั้งหลายที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงวันกิยามะฮ์ พี่น้องคงเคยได้ยินคำว่า อิบลิสชัยฏอนยินทั้งหลายนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์เราจะมาพูดคุยกับพี่น้องในรายละเอียดของแต่ละเรื่องแต่ละการว่าอัลลอฮ์นั้นทรงสร้างอะไรบ้างสร้างแบบไหนบ้างสร้างอย่างไรบ้างตามที่มีปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอานและก็ตามที่ปรากฏในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากนั้นเราคงจะพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆอาจจะไล่ลงมาจากมนุษย์คนแรกพ่อของพวกเราทุกๆคนนั่นก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามของพวกเราอาจจะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมีกลุ่มชนต่างๆที่เกิดขึ้นหรือว่าที่ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานกลุ่มชนแต่ละกลุ่มชนนั้นเขามีการปฏิเสธหรือว่ามีการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่เรานั้นจะมานำเสนอกับพี่น้องนอกจากนั้นนะครับพี่น้องเราอาจจะพูดคุยกับพี่น้องในเรื่องของประวัติของซอฮาบะห์ซึ่งเราได้กล่าวกับพี่น้องแล้วเราจะเลือกสรรนะครับหรือว่าคัดเลือกซอฮาบะห์ที่ว่ามีความสำคัญที่ว่ามีความโดดเด่นเอามาพูดคุยกับพี่น้องซึ่งก็หวังว่ารายการนี้คงจะมีประโยชน์นะครับให้กับพี่น้องทุกๆคน ทั้งในดุนยานี้และก็ในโลกอาคิเราะห์โลกหน้าของพวกเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอให้พี่น้องทุกคนนะครับช่วยกัน อาจจะสามารถที่จะร่วมกันติชมรายการของเราได้นะครับหรือว่ามาร่วมกันเป็นกำลังใจในเรื่องของรายการของเรานะครับในการเผยแพร่สิ่งที่ดีงามในเรื่องของ White นะครับในเรื่องของสีขาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ตามหลักการของศาสนาในเรื่องของประวัติศาสตร์กลุ่มชนต่างๆในเรื่องของประวัติศาสตร์ของท่านนบีในเรื่องของประวัติศาสตร์ของบรรดาซอฮาบะห์หรือว่าในเรื่องของประวัติศาสตร์หรือว่าเกร็ดประวัติศาสตร์ที่อินชาอัลลอฮ์มันมีประโยชน์และยังประโยชน์ให้แก่พวกเราทุกคนนะครับท้ายนี้ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนทรงเอ็นดูเมตตาพวกเราทุกคนและขอให้พวกเราทุกคนนั้นอยู่ในทางนำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปด้วยสำหรับวันนี้ผมคอลิดวารีขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์